เปิดตัวหญิงงามอีเทอนอลขนาด 50 กิโลกรัมราคาประหยัดที่สุดดีที่สุดเท่าที่หญิงงามเคยผลิตปุ๋ย บ้าไปแล้วหญิงงามอีเทอร์นอลใช้วัตถุดิบธาตุอาหารหลักรองเสริมรวม 10 ชนิด ตอบโจทย์ FC ตราหญิงงามนะครับสำหรับท่านที่ต้องการประหยัดต้นทุนนะครับ ปุ๋ยที่ผลิตด้วยความตั้งใจส่งมอบให้กับชาวสวนทุเรียนโดยตรง แต่พืชอื่นๆก็สามารถใช้ได้นะครับ ท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมปุ๋ยหญิงงามอีเทอร์นอลถึงราคาถูกกว่ากระสอบสีส้มเดิมของหญิงงาม หรือตัวนูเทียนกระสอบดำนะครับ ตัวอีเทอร์นอลกระสอบสีขาวส้มเนี่ยเราปรับวัตถุดิบตัวสุดท้ายก็คือโพแทสเซียมนะครับ จากเราเคยใช้โพแทสเซียมที่เป็นโพแทสเซียมซัลเฟตเราเปลี่ยนมาเป็นโพแทสเซียมคลอไรด์นะครับ แต่เราทดแทนด้วยธาตุอาหารมากกว่า 5 ชนิด อุดมไปด้วยธาตุอาหารหลักรองเสริม อย่างเช่นแมกนีเซียม แคลเซียม ซัลเฟอร์ สังกะสี และโบรอนนะครับ ถือว่าเป็นปุ๋ยที่เราผลิตโดยกรรมวิธีการผลิตที่ทันสมัยที่สุดควบคุมการผลิตโดยระบบ ISO 9001:2015 ผลิตครั้งละ 1 กระสอบนะครับทำให้ปุ๋ยของเราเนี่ยประสิทธิภาพสูงขึ้นไม่ด้อยกว่าเดิม รวมทั้งท่านยังได้ธาตุซัลเฟอร์สูงนะครับ เพราะเราทดแทนจากการใช้ธาตุอาหารตัวอื่นๆนะครับ ทดแทนในสูตรทำให้ปุ๋ยของเราเนี่ยเป็นปุ๋ยที่ทำออกมาเพื่อทุเรียนให้ใช้ประสิทธิภาพสูงที่สุดในราคาที่ดีที่สุดเท่าที่หญิงงามเคยทำมา อย่าลืมนะครับ หญิงงามอีเทอร์นอลปุ๋ยลดต้นทุน คุณภาพสูง คุณภาพจัดเต็มแต่ราคาประหยัดมากนะครับ หาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยตราหญิงงามทุกร้านค้า
ขายจริง ใช้จริง ต้องลองครับ